มื้อนี้กินช้อนไม่ได้เลย ต้องมือเท่านั้นมื้อนี้ เกินคำบรรยาย พร้อมไข่ต้มเพิ่มโปรตีน
มัวแต่เห่อคะน้า กวางตุ้งน้อยใจ ออกดอกเลย เอาไปจิ้มน้ำพริกเนาะ ถ้าจะหวานกรอบ เก็บแล้วกินเลย ถอนรากออกเลย เดี๋ยวจะได้ปลูกใหม่
มัวแต่เห่อผักคะน้า กวางตุ้งน้อยใจออกดอกเลย วันนี้เอามาโซน้ำมันจิ้มน้ำพริกปลาย่าง และเพิ่มโปรตีนด้วยไข่ต้ม ไข่ต้มนี่หัวหน้าให้มา เพราะที่ทำงานเขาเลี้ยงไก่ไข่ ต้มน้ำพอเดือดใส่เกลือไปสักหนึ่งช้อนชา แล้วใส่ไข่ลงไปต้ม ต้มหมดเลยแปดลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาห่อไปกินที่ทำงานด้วย เราชอบกินไข่ต้มแบบไข่แดงสุก ต้มสักสิบนาทีก็ใช้ได้ เราไม่มีกระทะอันใหญ่ เราใช้หม้อนี่แหละโซผักกวางตุ้ง จะได้พัดถนัดถนัดหน่อย พอหม้อร้อนเราก็ใส่น้ำมันไปสักนิดนึง ควันขึ้นแบบนี้นี่แสดงว่าร้อนมากใช้ได้ ใส่กระเทียมลงไปสักหน่อย กระเทียมทุบ ใส่ผักลงไป ใส่น้ำร้อนสักหน่อย พอกวางตุ้งยุบเราก็ปิดไฟเลย เพราะว่าเราจะไม่กินกวางตุ้งสุกเกินไป กวางตุ้งประมาณเนี้ยกำลังใช้ได้ ทั้งหวานทั้งกรอบเลยประมาณเนี้ย ปอกไข่เตรียมไว้ ไข่นี่เป็นไข่สดเพิ่งจะเก็บมาเลยปอกค่อนข้างที่จะไม่ง่ายเท่าไหร่ ปอกแล้วก็ไม่สวย ไข่ต้มต้องเอามาเก็บไว้สักสองสามวัน ซื้อมาสักสองสามวันแล้วค่อยเอามาต้ม ถึงจะปอกสวย อันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ไข่นี่คือโปรตีนชั้นดี แต่เราจะไม่กินไข่แดงทุกลูกนะ มื้อเย็นสุดหรูของเรา มีข้าวผสมขี้นัว มีน้ำพริกปลาย่าง พร้อมไข่ต้ม แล้วก็ผักกวางตุ้งของเราโซน้ำมัน กับข้าวมื้อนี้ของเราก็เสร็จเรียบร้อย มีไข่ต้ม น้ำพริกปลาย่าง ข้าวผสมเม็ดขี้นัว กวางตุ้งโซน้ำมัน อื้อหือ กับข้าวมื้อนี้ของเราน่ากินมาก มากินข้าวด้วยกันเนาะ น้ำพริกปลาย่าง ใส่น้ำปลาร้า โห มื้อนี้กินช้อนไม่ได้เลย ต้องมือเท่านั้นมื้อนี้ กวางตุ้งกรอบๆจิ้มกับน้ำพริกปลาร้า อื้อหือ เกินคำบรรยาย พร้อมไข่ต้มเพิ่มโปรตีน จิ้มไปในน้ำพริกปลาร้า อื้อหือ เดี๋ยวจะกินให้หมดจานนี่เลย จะไม่ให้เหลือแม้แต่สักนิดเดียวเลย